ขอสละเงินเดือนเพื่อช่วยประชาชนค่ะ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นผู้ว่าขวัญใจพี่น้องชาวเน็ตและประชาชนชื่นชมกันทั่วเลยล่ะค่ะสำหรับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมหรือว่าผู้ว่าติ๊กก่อนหน้านี้เองเขาก็สร้างความประทับใจให้กับหลายคนเป็นอย่างมาก เมื่อมีภาพสมัยที่ท่านเป็นผู้ว่าของจังหวัดเคยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย โดยการปั่นจักรยานไปทำงานค่ะ แถมยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนไปไถ่ถอนเครื่องมือทำมาหากินในโรงรับจำนำให้ด้วย ซึ่งปัจจุบันก็ย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการปทุมธานีแล้วล่ะค่ะ กลายเป็นที่รักของคนชาวปทุมไปมากขึ้น ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าท่านนั้นมีจิตใจชอบช่วยเหลือประชาชน มีจิตใจที่ดีจริงๆ ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักเป็นจำนวนมากค่ะ จากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดอย่างหนักในตอนนี้ทำให้ผู้ว่าเองก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแบบเต็มที่ล่าสุดเพจสำนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีก็ได้มีการแชร์โพสต์ของสำนักงานพมจ.ปทุมธานีค่ะโดยระบุว่าผู้ว่าปทุมสละเงินเดือนถึง3เดือน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวปทุมที่ลำบากในช่วงโควิด เดือดร้อนแจ้ง 1300 เพิ่มเติมอีกว่าช่วยกันสู้ภัยโควิด ผู้ว่าราชการปทุมธานีและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี หน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งงานนี้ทางทีมงานเองก็ต้องขอชื่นชมถึงความมีน้ำใจและความเสียสละในครั้งนี้จริงๆค่ะ